สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเที่ยวล่าปอนด์ทองคำและบิตคอยน์นั้นประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 กับสารพันที่ให้คำปรึกษาด้านฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning ก็สวัสดีวันหวยออกนะครับ กลางเดือนนะครับ วันนี้มาเช้าหน่อยนะ เพราะว่า ต้องมีงานนะไปทำงาน ก็มาวิเคราะห์ตอนเช้าเลยนะก็ยูโรนะ ราคามีการร่วงลงมานะครับ ก็ร่วงลงมา ก็ตามที่บอกไปเมื่อวานนะครับ ก็ ราคาไม่ได้เบรก นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยไม่ได้เบรกก็ ลงมานี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะต้องมาตรงนี้นะครับเนี่ยต้องมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะขึ้นมาไหมถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาได้นะครับก็ มันก็มีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาไม่ได้ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับแต่ยังไงตรงนี้มันก็จะ rebound ได้อยู่นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยนะครับ อาจจะต้อง rebound ขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะทดสอบดูว่า ราคาเนี่ยนะครับ มันจะให้ลงไหมนะก็ rebound ก็อาจจะมาแถวตรงเส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ short ลงมาแล้วเนี่ยก็เป้าหมายก็ยังคงเหมือนเดิมนะ แต่คนที่ยังไม่ได้ short เลยหรือยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมารอข้างล่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับยูโร มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์นะครับตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยต้องบอกว่า คือมันก็ลงมาแบบนี้นะแล้วก็ราคาก็รู้สึกจะเป็นอะไรที่ ก็ถือว่ามันหลุดกรอบนะ trend line ตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ หลุดกรอบลงมาแล้วแล้วก็ราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ หลุดลงมาได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นกรอบ trend line ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้อง ไม่ทำคือก็ต้องไม่เอาไว้แล้วเพราะว่ามันหลุดลงมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะนี้ก็เดี๋ยวยังไงดูนะให้ดูดีๆนะ ตรงนี้เนี่ย ราคาไม่ผ่าน 50.0 นะครับ แล้วก็ อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ก็มีโอกาสที่จะทิ้งลงมาล่างข้างล่างนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยสามารถ ทิ้งลงมาแล้วก็ทิ้งลงมาที่ 0.0% ตรงนี้แล้วก็ ลงต่อมาที่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูนะครับว่าราคาเนี่ย มีโอกาสที่ จะ rebound มาไหมนะถ้าเกิดว่าไม่ rebound มานะ ไม่ rebound มามันก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะถ้าเรา ขีดอย่างนี้เลยนะ เราขีดอย่างนี้เลยเราก็จะเห็นว่า ราคามันไม่ลงมันไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ราคากำลังจะลงมาที่ 60.8% ข้างล่างนี้นะ เนี่ย นะครับข้างล่างนี้ <coughs> ลงมานี่นะ ย้ำนะครับย้ำฐานแล้วก็ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ นะครับ ตามลำดับเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับปอนด์ สำหรับทองคำนะอันนี้เป็น คือทองคำเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยนะมันพยายามขึ้นไปทดสอบ อันนี้เป็นรอบที่2นะที่ราคาขึ้นไปแล้วก็ราคาไม่ผ่านนะ ตรงนี้ก็มันก็มีโอกาสที่ราคาจะเริ่มลงมาแล้วนะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องรออย่างเดียวนะ ตามโชคชะตาเลยนะ ตามโชคชะตา ก็ต้องลุ้นนะต้องลุ้นนะว่าทองคำ มันจะลงมาไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องลงมาแล้วแหละนะครับ มันต้องลงมาแล้วแต่แรงซื้อมันพยายามอัดเข้าไปนะ แรงซื้อพยายามอัดเข้าไปแล้วก็ รู้สึกว่าราคาเนี่ยมันจะคือเนี่ยมันทดสอบมาเนี่ย นะ 1 2 3โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันก็ คือมันคล้ายๆกับตัวที่มันเบรกมานะครับอันนี้นะ มันคล้ายๆกับตรงที่ว่ามันเบรกมา ตรง3ยอด เนี่ยครับ เนี่ยมันคล้ายๆกับ3ยอดนี้นะ1 2 3เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี้เบรกขึ้นมาแล้วก็ ใน1ชั่วโมงก็จะมาเจอตรงนี้นะ1 2 3เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้นะต้องลุ้นให้ดีนะครับถ้าเกิดว่า มันจะมาสร้างยอดตรงนี้นะแล้วก็ จะมาทิ้งเนี่ยมันก็ต้องดูนะ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาที่ 38.2 นะครับข้างล่างนี้นะ เนี่ยลงมาตรงนี้เนี่ย ไม่ผ่านดีดขึ้นนะ เป้าหมายนะครับข้างบนนี้นะ แต่จริงๆผมก็มองไปถึงนู่นแล้วนะครับแต่ยังไงก็ต้องดูเป็นหลักไปก่อนนะครับตอนนี้ราคาระวังการย่อนะครับก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งซื้อนะครับให้ระวังการย่อไปก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อตอนนี้ก็ไม่สมควรเลยนะมันเป็นแนวต้านนะมันเป็น คือมันเป็นแนวต้านสำคัญนะถ้าคุณจะซื้อนะคุณต้องรอให้มันแบบเบรกดีๆนะ บางทีก็เบรกหลอกอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะ short เนี่ยอันนี้จังหวะดีมากนะเป้าหมาย ก็ข้างล่างเลยนะแต่ถ้าเกิดว่า stop loss ก็จะอยู่ที่เกินตรงนี้หน่อยนึงก็ได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับ ทองคำมาดูที่ Bitcoin บ้างนะ Bitcoin ก็ต้องบอกว่าเห็นไหมครับว่าผมได้บอกแล้วนะ ราคาไม่ผ่านนี่นะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อมาเนี่ยนะครับไม่มันขึ้นมาไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยแล้วก็ลงมานี่นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้เนี่ย ราคาจะลงมาที่นะ มีลุ้นนะหลุด ตรงนี้ด้วยนะ จะลงมาที่100ด้วยนะ นี่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับ Bitcoin และ3คู่นะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ